สวัสดีครับเพื่อนช่างครับ วันนี้พบกับช่องช่างเพชรสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับ อุปกรณ์เปิดปิด ควบคุมปั๊มน้ำนะครับ ผ่านมือถือนะครับ แล้วก็ ระบบกล้องวงจรปิดนะครับ ผ่านระบบ 4G นะครับ ตัวนี้นะครับควบคุมเป็นระบบ 12 โวลต์นะครับ ไม่ใช่ 220 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมลองทดสอบให้ดูนะครับ โอเคครับทำการเปิดนะครับ เปิดผ่านมือถือได้นะครับ สั่งปิดได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันติดตั้งจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับ ช่างเพชรสุราษฎร์ธานีนะครับ 0857816964 นะครับ